วันเวลากับความไว้ใจกับชีวิตผู้ชายหนึ่งคน ทุ่มลงไป ต้องทุ่มลงไปเท่าไหร เพื่อจะมีผู้หญิงคนหนึ่งไว้เป็นเหมือนดังดวงใจ จะเสียอะไร จะเสียเท่าไหรฉันพร้อมจะทำ แต่ความเป็นจริงที่เธอให้มาก็คือภาพเธอเดินจากไป ทิ้งกันไป มีแผลในใจให้จำ ได้แต่รอยแผลลึกในใจ ที่เธอนั้นเป็นคนทำ กับภาพทรงจำที่ยังกระหน่ำซ้ำๆรอยแผล นี่หรือคือการตอบแทน ของคนที่รักและไว้ใจ น่าขอบใจ ที่เธอให้บทเรียนนี้ นี่หรือคือการตอบแทน ของคนที่รักและหวังดี หรือว่าเป็น วิธีที่เธอคุ้นเคย วันเวลากับความ
ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบเช็ค ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ชายมานี่นิดนึง ออกกล้องหน่อย โปรโมทร้านเลยนะครับเดี๋ยวอันดับแรกต้องขอบคุณเสี่ยขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับเปิดร้านอาหารนะครับอยู่ที่บางบ่อนี่เองเดี๋ยวลงรายละเอียด
ร้านข้าวแกงคาเฟ่บุฟเฟ่ at บางบ่อ79 บาทกินให้จุใจไปเลย
และเห็นว่าโอกาสข้างหน้าจะเพิ่มเติมเป็นอะไรนะในร้าน
ใช่ก็จะดูว่าจะขยายเป็นแบบว่าสมมติช่วงตอนปลายปีเงี้ยอาจจะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าลานเบียร์อะไรเงี้ยอาจจะมีการเพิ่มเครื่องเสียงอะไรอย่างนี้แต่ว่าช่วงเช้าจนถึงช่วง ตอนเย็นเนี่ย ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์79 บาท พอ5 โมงจนถึง5 ทุ่มเนี้ย ก็จะเป็นดนตรี แนว ปี 60 70 80 เป็นยุคย้อนยุคอ่ะทั้งเพลงไทยและสากลครับที่เราจะเปิดครับ
อยู่เส้นไหนอยู่ช่วงไหน
อยู่สมมติว่าเราผ่านตรงโรงพักเลย โรงพักบางบ่อวิ่งตรงไปเส้นคลองด่าน อยู่หน้าหมู่บ้านเสรีหลัง CJ ใช่ไหม CJ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นบิ๊กซีครับผมด้านหลังเลย
โอเค
ลานจอดรถสบาย
ขอเบอร์โทรนิดนึงพี่ชายถ้าเกิดแบบ
ครับเบอร์โทรเดี๋ยว
งงยังไงโทรหา
นะ
ลืมไปแล้วเบอร์โทร
เบอร์ลืมไปเลย
งั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วกัน
<laughs> ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
นะครับอย่าลืมร้านพี่เขาเลยบุฟเฟ่79 บาท นะครับหลังซีเจบางบ่อนะครับก็วันนี้มาอุดหนุนอะไรนะครับก็จะมีตู้มอนิเตอร์1คู่นะครับไปติดตั้งหน้าเวทีนะครับแล้วก็ส่วนเสียงกลางก็จะเป็น15 นิ้ว sub bass 15 นิ้ว power 2 ตัวนะครับ ปลั๊กไฟติด rack สายสัญญาณแล้วก็จะมีสายลำโพงขาไมค์ด้วยอยู่ด้านหลังนะครับวันนี้ขอบคุณเสี่ยแล้วก็คุณพี่ด้วยนะฮะอันนี้ลูกอันนี้พ่อเฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณครับ